ช่วงทดลองงานมีสิทธิ์ลาพักร้อนเดือนละ 0.5 วัน ผิดกฎหมายไหม A ไม่ผิด เพราะกฎหมายคุ้มครองลูกจ้างทุกประเภทตั้งแต่วันแรกที่เข้าทำงาน B ไม่ผิด เพราะเป็นกฎบริษัท
ช่วงทดลองงานมีสิทธิ์ลาพักร้อนเดือนละสุด
ครึ่งวันค่ะ
จริงๆคิดว่าไม่ผิดข้อ B เพราะเป็นกฎบริษัทเหมือนประมาณว่าบริษัทเขาทำเป็นสวัสดิการเสริมให้หรือเปล่าก็น่าจะใช้ได้หรือเปล่า
ถูกต้องอีกแล้ว
อ่า
เก่งอ่ะ เก่งมากเลย
อันนี้เดาเลยเดาล้วน
ค่ะ ก็ตามมาตรา 30 ก็แม้เขาจะบอกไว้เนาะว่าทำงานครบ 1 ปีจะได้สิทธิ์อย่างน้อยเนี่ย 6 วันทำงานต่อปี แต่กฎหมายก็ไม่ได้ห้าม คุณจะให้สิทธิ์ตามส่วนก็ได้
ๆอืม
ก็คืออาจจะให้ตั้งแต่วันแรกที่เข้าทำงานเลยในช่วงทดลองงาน หรืออาจจะให้สะสมเป็น 2 เดือนลาได้ 1 วันก็ได้เหมือนกันนะคะพี่เต้
ครับ
คือมันกระจาย 6 วันให้อยู่ใน 1 ปีอ่ะ
อืม
มันก็เป็นนโยบายที่น่าจะทำให้ลูกจ้างรู้สึกดี
อืม ครับ
กว่าแบบรอทำงานครบ 1 ปีถึงได้สิทธิ์เนาะ
อืม
ใช่ แต่ก็ไม่ได้บังคับนะคะ ในเรื่องนี้ว่าจะต้องมี ก็คือบริษัทจะมีหรือไม่มีก็ได้ มีมันก็ถือว่าเป็นคุณกับลูกจ้าง
ครับ
แต่ขั้นต่ำเลยคือที่กฎหมายกำหนด ถ้าเขาทำงานครบ 1 ปี ก็จะต้องให้สิทธิ์เขาตามที่กฎหมายกำหนดเท่านั้นเอง จะให้สิทธิ์น้อยกว่านี้ไม่ได้ แต่ให้มากกว่าได้ อันนี้คือหลักการง่ายๆ ว่าถูกกฎหมายหรือเปล่าก็ไปดูที่หลักกฎหมาย ถ้าขั้นต่ำเขากำหนดไว้ยังไงก็ห้ามทำน้อยกว่านั้น